โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกมจากตำนานจอมยุทธภูตถังซานอีกเช่นเคย ในวันนี้ได้เป็นกิจกรรมใหม่ๆนะครับ เป็นกิจกรรม สีสันราตรีนะครับ ที่จะทำให้เราได้น้องกาโต่ยนะครับผม นี่น้องกาโต่ยที่เดินตามมาครับ ถ้าใครเล่นเซิร์ฟไต้หวันก็จะรู้นะครับ นี่เลย แต่ก่อนมันแจกฟรีนะครับ แล้วก็เซิร์ฟหลังๆเนี่ยเขาก็จะให้เราเล่นกิจกรรมแล้ว เนี่ย เป็นน้องกาโต่ยตัวนี้นะครับ เราก็จะได้มาเดินตามนะครับ เปลี่ยนแทนหลวดสันเผานะครับ ก็กิจกรรมเนี้ยคือเขาจะให้เราเนี่ยให้อาหารน้องกาโต่ยนะ ก็คือให้ไปเรื่อยๆครับ มันก็จะมีของรางวัลให้ ยี่สิบ แต้มเราก็จะได้รับนี้ครับ ที่อัพค่าความสนิท ห้าสิบ แต้มเป็นที่อัพกระดูก แล้วก็ แปดสิบ แต้มเป็นแครอท แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ใบสุ่มนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เป็นเลือก กระดูกวิญญาณนะครับ คือเราต้องทำ quest ตรงนี้ครับ quest ข้างๆเนี้ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ วันนะครับ ก็ให้เราทำ quest ตามนี้นะ ถ้าเราทำเนี่ย เราก็จะได้แครอทตามแต่ละอันนะครับ quest ก็ไม่ยากเนาะ เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ในส่วนของการหา เออแครอทอีกนะครับ ก็จะมีให้เราตี ตีเป็นตัวนี้ครับ ตีเป็นกวางนะ มีแบบตัวเล็ก ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ก็แนะนำให้เราตีตัวใหญ่นะ ตีได้วันละสองรอบนะครับ ก็คือเขาจะเปิดเนี่ย เออระหว่าง สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ มันก็ถ้าถ้ามีคนตีไปแล้วเนี่ย ตี ตีตัวใหญ่เสร็จไปแล้วเนี่ย มันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ต้องต้องรออีกทุกชั่วโมงหรือทุก สามสิบ นาทีเนี่ย มันจะเกิดใหม่นะครับผม ตัวใหญ่เนี่ยน่าจะเกิดชั่วโมงหนึ่งนะ ตัวเล็กน่าจะเกิด สามสิบ นาที ก็แนะนำให้เราตีเป็นตัวใหญ่นะครับ รอตีแต่ตัวใหญ่เลย เราจะได้แครอทอยู่ สาม อันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ กิจกรรมวันสุดท้ายรางวัลโบนัสสามเท่า โอ้ ถือว่าคุ้มนะ การเออร้านค้าแสงจันทร์นะครับ ก็จะมีให้เราใช้เพชรนะ ซื้อในส่วนของใบสุ่ม ซื้อได้ห้าครั้งนะ ใช้ทั้งหมด เออใบหนึ่งอ่ะเก้าสิบแปดนะ ก็ตีไปสักประมาณห้าร้อยเพชรนะครับ มีการเติมเงินด้วยนะ เติมสองร้อยห้าสิบนะ ได้ ได้นิดเดียวเองไม่ต้องเติมก็ได้ครับ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มไหม เออซื้อได้แปดครั้งนะแครอท ผมแนะนำเลยนะ ให้เราอธิษฐานไว้ก่อน อธิษฐานไว้ก่อน รางวัลอันอธิษฐานเนี่ย มันก็จะมีด้วยนะครับ ก็อันที่ดีที่สุดก็คือเป็นอันเนี้ยน้องกาโต่ย แล้วก็มีกระดูกวิญญาณส่วนหัวหูดีเหมือนกันนะ มีวงแหวนห้าหมื่นปี มีไส้กรอกบินนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม status เนาะ ก็สามารถมาดูกันได้ เมื่อเราอธิษฐานไปแล้วเนี่ย มันก็จะลดไปเรื่อยๆครับผม ของต่างๆ เกลือ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าใครดวงดีหน่อยก็จะได้ของดีตั้งแต่แรกๆนะครับ ถ้าใครดวงไม่ดีก็จะได้แบบเกลือ เกลือ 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 จนกว่าเกลือจะหมดนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สามารถไปเล่นได้นะครับ รอนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย จะไปตีสัตว์วิญญาณได้เลยนะครับ รอนะครับผม รอตอน เออสิบโมงถึงสี่ทุ่มนะ เขาก็ให้เรากดไป นี่ เขาก็จะเปิดตรงนี้ครับ เราลงไปตามด่านปุ๊บ มันจะมีอยู่นะครับ ให้เราเลือกตี เราต้องเลือกตีตัวใหญ่เท่านั้นนะครับ อย่าไปตีตัวเล็กนะ เพราะว่าถ้าเรามีถังซานอูรับเนี่ย ยังไงเราก็ตีไหวเนาะ กิจกรรมเนี้ย มันไม่ได้ยากนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับ มาอัปเดตข่าวสารนะครับ ตื่นมาก็โอ้โห มีกิจกรรมอีกแล้ว ผมก็ต้องรีบมาทำคลิปเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ